งานศิลปะภาพพิมพ์นับเป็นวิธีการสร้างงานอีกชนิดหนึ่งที่ต้องมีการเตรียมตัวกันมาก่อนล่วงหน้าเพราะในค่ายเยาวชนศิลปะแห่งนี้ไม่มีแท่นพิมพ์ให้นักศึกษาได้ใช้พิมพ์ผลงานอย่างแน่นอนแต่ก็ใช่ว่าด้วยข้อจำกัดเพียงเท่านี้จะทำให้น้องๆเยาวชนในปีนี้ของเราไม่สามารถสร้างงานในลักษณะนี้ขึ้นมาได้
เป็นภาพพิมพ์ร่องลึกครับ มีชื่อเทคนิคว่าเมโซตินครับ ผมพูดถึงเรื่องของความประทับใจในวิถีชนบท หรือว่าความเรียบง่ายแบบชนบทผ่านการบันทึกร่องรอยตามท่อนไม้ขอนไม้ที่มันเกิดจากความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของชนบทภาคเหนืออะไรเงี้ยครับ ผมมาจากวิถีชีวิตที่หกโมงเย็นตื่นไปทำงาน พอขึ้นมาภูเขาครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าวิถีชีวิตเขามันตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิง คือหกโมงเย็นเขาปิดบ้านนอนแล้วเงี้ยครับ มันมีแสงตะเกียงลำไรลำไรออกมาจากรอยแตกของไม้ ผมว่ามันเกิดความงามในในมิติ ที่ผมมองว่ามันสามารถมาทำเป็นงานศิลปะที่ผมจะเอามาถ่ายทอดได้ครับ
ผมก็หยิบจับเอารูปทรงของต้นไม้มาถ่ายทอดในเรื่องของความสุขความสงบที่ต้นไม้ให้แก่เรา งานภาพพิมพ์นี่มันมีมากมายหลากหลายกระบวนการนะแต่ในส่วนที่ผมทำในเรื่องของเทคนิควูดคัตภาพพิมพ์นี่มันสามารถที่จะรับบิ้งด้วยการพิมพ์มือได้ครับ ภาพพิมพ์วูดคัตเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่เส้นทีแกะพื้นผิวเป็นรูปทรงแสงเงารวมไปถึงระยะการดูที่บางทีดูได้ทั้งไกลและเข้ามาใกล้ก็อาจจะเห็นดีเทลที่มันละเอียดแล้วก็ชัดขึ้นครับ
คณะกรรมการคัดเลือกของเราท่านก็เข้าใจดีว่างานภาพพิมพ์นั้นมีความยุ่งยากจึงได้มีการผ่อนปรนให้แก่นักศึกษาที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยการทำภาพพิมพ์ให้สามารถนำเสนองานได้ทั้งในแบบที่เป็นภาพพิมพ์สมบูรณ์แบบหรือจะส่งผลงานเฉพาะในส่วนที่เป็นแม่พิมพ์ก็ได้ซึ่งในปีนี้เราก็มีการนำเสนอผลงานทั้งสองลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน
ไอ้ความละเอียดหรือความหยาบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องว่าละเอียดแล้วเป็นศิลปะหรือหยาบไม่ใช่เป็นศิลปะ มันอยู่ที่ทำแล้วมันมันลงตัวแค่ไหนบางทีป้ายนิดหน่อยมันลงตัวอยู่พอดีมันก็ลงตัว ในการทำมากบางทีมันก็เหมือนกับ overcook ก็มีเหมือนกันมันต้องรู้จักสตาร์ทแล้วรู้จัก stop ศิลปินเนี่ยถ้าเรารู้จักสตาร์ท แล้วรู้จัก stop ตรงที่มันควรจะหยุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีบางคนเนี่ยหาจุดนี้ไม่ได้หมายว่าต้องจบทั้งสี่มุมเรียบร้อยหมดเลยแต่บางคนอาจจะไม่จบอย่างนั้นก็ได้คือศิลปะไม่ใช่ห้าบวกห้าเป็นสิบนะ ถ้าศิลปะบวกห้าเป็นสิบนะทุกคนจะเป็น pattern หมด เป็น pattern หมายว่าทำลงตัว ดูแล้วอันนี้ถ้าเราทำคะแนนให้ครูเนี่ยอาจจะได้ แต่ถ้าเป็นศิลปินมันต้องต้องเกินสิบหรือไม่ก็ เก้าจุดเก้า อย่างเงี้ย มีอะไรทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นศิลปะมากกว่า
ผลงานภาพพิมพ์ของน้องๆเยาวชนที่มาเข้าค่ายในปีนี้อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเลือกใช้เทคนิคการสร้างงานที่แตกต่างออกไปจากงานในสองชิ้นแรก ก็ได้มีการเตรียมงานมาเป็นอย่างดี และยังต้องมีการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับชิ้นงานของเธออีกด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่างานของน้องเขานั้นมีความละเอียดและบอบบางมาก หากไม่ระวังให้ดีก็อาจจะไม่สามารถนำเสนอผลงานในครั้งนี้ได้
ชิ้นงานที่เอามาทำในโครงการนี้ค่ะ ก็เป็นเทคนิคภาพพิมพ์ digital print ผสมกับการตัดกระดาษค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความไม่มีตัวตน เป็นการสลายรูปทรงของตัวเองอะค่ะ ในขณะที่เราจดมีดลงไปเนี่ย เราก็จดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของมืออะค่ะ เหมือนกับเราตัดการยึดติดกับตัวตนออกไป ได้แรงบันดาลใจมาจากหลักคำสอนของพุทธด้วยค่ะ
แม้ว่าทั้งสามคนจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมงานมามากกว่าเพื่อนคนอื่นๆในค่าย แต่พวกเขาก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดต่างๆ จนในที่สุดก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานเสร็จทันตามกำหนด และได้นำเสนอชิ้นงานของพวกเขาต่อหน้าศิลปินแห่งชาติ และคณะกรรมการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิด้วยความภาคภูมิใจ